อี พี ที่สอง บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบหก พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชูปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทา สังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาต วังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสาโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุต โตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเยนมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตมังวรังปริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคา อุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทเสธิ กิจจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานเย มณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังอุตตมัง พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพทุขาอุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปา วิราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสาเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัทถวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทโวสุโป สุ เสถิกิจจิเทโวเยสาโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมะ อุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปาทวาสาเพทุคาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปา วิราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปาทวาสาเพพยาอุปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเร สัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทาคิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุบาลีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามามะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทคิเนเมตสุตตกังทชคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาระกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสันตปปากาละลังกตาวาตะปิตาทิสัญจาตาภะหิรัชชันตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเร ชินะปัชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัจจเรติ บทพาหุงมหากา พาหุงสหสมะพินิมิตมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมภิยุชิตสาภราติงโครัมปนาลวกมักขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตทภูตังทาวาคิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคีตคักขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิภิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทลังอิวคัมพินิยาจินจายทูทวจนังชนกายมาเฉสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหา ยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิน นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหาทีติภุชเคนะสุตัตทหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิทิภักกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมาตันทีเยตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกังสุขัง อธิขเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิต ทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานลพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต ปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสทิงกโรนกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจะมัน มัจฉานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา ธามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัพ ปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยา นิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะบุคลา สังโฆโหตุสมัค โควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัม สัมธัมโมสัพเพ ปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสาเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะ สัตตานังสมิทธิงเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา บทเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญ ยสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเทเชนะระคังพันธามิสัพพโส สุมงคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นทุกข์ ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลก และทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพร ให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูปีหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ แห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ